สวัสดีค่ะทุกคน ปอนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ BDI The Series รู้ไหมคะว่าแค่ข้อมูลท่องเที่ยว ข้อมูลนักเดินทางก็สามารถสร้างรายได้ให้กับภาคท่องเที่ยวไทยได้ปีละหลายล้านบาทนะคะ เพราะว่าทุกข้อมูลที่เราเอามาเชื่อมกันใน Travel Link เนี่ยไม่ว่าจะเป็นจำนวนข้อมูลผู้โดยสาร การพักแรม การใช้จ่ายไปจนถึงข้อมูลบนโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยนะคะ จะสามารถช่วยให้ผู้ประกอบการตัดสินใจได้แม่นยำขึ้น แล้วก็วางแผนได้ตรงจุดขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณเป็น สมาคมโรงแรม สมาคมธุรกิจท่องเที่ยว สภาอุตสาหกรรมหรือสภาหอการค้าต่างๆเนี่ยสามารถเอาข้อมูลผู้โดยสารขาเข้ามาในประเทศเนี่ยค่ะมาดูได้บน Travel Link เราจะมีการบอกว่าเขาอะเข้ามาจากประเทศต้นทางประเทศไหนเมืองไหนนะคะ เวลาที่พี่ๆไปทำโรดโชว์ตามเมืองต่างๆเนี่ยก็สามารถเลือกเมืองได้ตรงจุดมากว่านักท่องเที่ยวของเราเนี่ยที่เข้ามาในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวสัญชาติไหนเลือกเมืองเลย แล้วก็ไปทำโรดโชว์ที่เขาได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นห้างสรรพสินค้า เป็น โรงแรมต่างๆ ที่จะต้องมีการเตรียม supply ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดกาแฟเสื้อผ้าในห้างสรรพสินค้านะคะ สามารถเข้ามาดูได้ เพราะว่าเรามีตัวอย่างของห้างสรรพสินค้าที่ดูข้อมูลบน Travel Link แล้วเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวจากตะวันออกกลางเข้ามาในประเทศเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นห้างสรรพสินค้าในบริเวณที่มีนักท่องเที่ยวที่อาจจะมี ร่างกายใหญ่กว่าชาติอื่น ก็สามารถจะเตรียมเสื้อผ้าที่มีไซส์ที่ใหญ่ขึ้นได้ หรือว่าเราเห็นว่านักท่องเที่ยวเข้ามาในช่วงเดือนไหนมาก เราสามารถเตรียม supply ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดกาแฟหรือว่าอาหารต่างๆ เตรียมไว้ให้เพียงพอต่อผู้โดยสารหรือนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศเราได้นะคะ ซึ่งผลลัพธ์ของการใช้ข้อมูลการใช้ dashboard ของ Travel Link เนี่ยก็จะช่วยให้ทุกท่านนะคะสามารถตัดสินใจได้แม่นยำขึ้นตรงจุดขึ้น เพื่อเราพยายามที่จะช่วยให้ภาคการท่องเที่ยวค่ะ ฟื้นตัวได้ไวขึ้น แล้วก็มีข้อมูลสำหรับในการใช้ในการตัดสินใจได้ดีขึ้นค่ะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เพราะนี่คือ BDI The Series ครบเครื่องเรื่อง Big Data และ AI ค่ะ